สนับสนุนโดย คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลจากสามแม่ครัว
เมื่อเร็วๆนี้ทาง หนังสือพิมพ์ The Wall Street Journal ได้มีรายงานว่าทางเจ้าหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกา ขณะนี้กำลังเร่งดำเนินการตรวจสอบ 10 ธนาคารยักษ์ว่ามีส่วน ในการเกี่ยวข้องครับในการปั่นราคาทองนะครับราคาแพลตินัมหรือว่าพาลาเดียมรวมทั้งเงินหรือเปล่านะครับซึ่งค่อนข้างที่จะเป็น เรื่องอื้อฉาวมากๆเลยนะครับ การปั่นนะครับ สินค้าพวกโลหะนี้อยู่ในตลาดลอนดอนคำถามก็คือว่าทำไมเจ้าหน้าที่ของลอนดอนไม่ดำเนินการตรวจสอบนี้ทำไมถึงให้เจ้าหน้าที่ของทางด้านกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ดำเนินการต้องดูต่อไปนะครับว่าเรื่องนี้จะไปถึงโรงถึงศาลหรือเปล่าเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับเพราะว่าเกี่ยวข้องกับชื่อเสียงของธนาคารยักษ์ใหญ่ของโลกเท่านั้นเลยนะครับและเอ่ยชื่อขึ้นมาทุกคนนะครับรู้จักกันดีนะครับเริ่มต้นด้วย Bank of Nova Scotia เป็นแบงก์ของแคนาดา Credit Suisse Group เป็นแบงก์ของทางด้านสวิตเซอร์แลนด์นะครับ Deutsche Bank ของเยอรมัน Goldman Sachs ของสหรัฐอเมริกา JP Morgan Chase เป็นแบงก์ใหญ่อันดับหนึ่งของสหรัฐอเมริกา Societe Generale เป็นแบงก์ของฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ Standard Bank Group เป็นของอังกฤษ ล่าสุดมาก็คือ UBS AG ซึ่งเป็นธนาคารของสวิตเซอร์แลนด์ กลุ่มธนาคารยักษ์เหล่านี้ทำไมนะฮะถึง ถูกตั้งข้อกล่าวหาว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการปั่นราคาทองราคาเงินราคาแพลตินัมรวมทั้งพาลาเดียมถ้ามีการปั่นจริงมีการฮั้วจริงหมายความว่ากลุ่มธนาคารนี้เนี่ย มีผลประโยชน์ร่วมกันนะครับหรือว่าดำเนินธุรกิจไปในแนวทิศทางเดียวกัน ถ้าคงจำได้นะครับหลังจากที่เกิดวิกฤต Wall Street เมื่อปี 2008 นะครับในช่วงนั้นเนี่ยมีการพบว่านะครับระหว่าง 2008 2009 จนถึง 2010 เนี่ยทาง US Federal Reserve หรือว่าธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกามีการแอบพิมพ์เงินนะครับโดยไม่ผ่านคอนเกรสโดยที่แม้แต่ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาไม่รับทราบด้วยเหมือนกันนะครับมีการพิมพ์เงิน 16 ล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับเพื่ออุ้มระบบธนาคารของสหรัฐอเมริกาทั้งระบบนะครับรวมทั้งอุ้มธนาคารของยุโรปด้วย ถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูรายชื่อนะครับก็จะเห็นว่ารายชื่อแบงก์เหล่านี้ได้รับผลประโยชน์ จากเงินช่วยเหลือระยะสั้นนะครับ liquidity สภาพคล่องที่เฟดเนี่ยอัดเข้าไปได้รับกันทั่วหน้านะครับที่ได้รับมากที่สุดก็คือ Citibank ไม่ได้อยู่ในนี้ แต่ว่า JP Morgan ทั้ง Societe Generale นะครับ Deutsche Bank นะครับ Credit Suisse รวมทั้ง UBS ทุกธนาคารเหล่านี้ต่างได้รับสภาพคล่อง Emergency Funding นะครับหรือว่าเงินช่วยเหลือภาวะฉุกเฉินเนี่ยจากทางด้านเฟดเหมือนกันหมด คล้ายกับว่าแบงก์เหล่านี้อยู่ในเครือเดียวกัน ปฏิบัติงาน ร่วมกันนะครับแล้วก็ได้รับผลประโยชน์เหมือนกัน อาจจะสอบไม่ได้ถึงที่สุดนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยธนาคารเหล่านี้มีส่วนร่วมในการปั่นหรือว่าทุบราคาทองเงินแพลตินัมหรือว่าพลาเดียมในช่วงที่ผ่านมาหรือเปล่าเพราะว่า สินค้าเหล่านี้ถือว่าอยู่ในพวก บริโภคภัณฑ์ซึ่งเป็นศัตรูหรือว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อค่าเงินกระดาษขณะนี้กลุ่มที่ดูแลดอลลาร์อยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกาหรือว่าแม้กระทั่งเฟดนะครับไม่ต้องการ ให้สินค้าราคาพวกนี้สูงขึ้นเพราะว่าถ้าสูงขึ้นหมายความว่าดอลลาร์ก็จะตกขณะนี้มีความพยายามทำนะครับอย่าง อยู่เบื้องหลังนะครับพยายามที่จะรักษาเสถียรภาพของดอลลาร์คือพูดง่ายว่าให้ดอลลาร์แข็งนั่นเองนะครับเพื่อจะรักษาความเชื่อมั่นนั่นเองเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะปั่น สินค้าพวก ทองเงินแพลตินัมหรือว่าพลาเดียมได้เนี่ยคงทำไม่ได้ถ้าหากว่าไม่ได้รับความร่วมมือจากธนาคารกลางนะครับมีหลายคนนะครับมีการตั้งข้อสงสัยว่าการปั่นราคา ทองหรือว่าเงินหรือว่าโลหะอื่นๆเหล่านี้อาจท้ายสุดมาแล้วจะสามารถโยงไปเกี่ยวข้องถึง Bank of England ได้หรือเปล่าซึ่งเป็นธนาคารกลางของอังกฤษจะไปโยงถึง European Central Bank ได้หรือเปล่านะครับรวมทั้งไปโยงถึง Bank for International Settlements นะฮะซึ่งก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการค้าทองคำอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อื้อฉาวแต่ว่าก็เกิดขึ้นในช่วงที่บรรดาประเทศต่างๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งในยุโรปเนี่ยกำลังมาหันมาดูทรัพย์สินของตัวเองนะครับโดยเฉพาะทางธนาคารกลางว่ามีทองคำเหลืออยู่ใน reserve มากน้อยเพียงใดเราทราบข่าวดีนะครับว่า ทางเยอรมนีเนี่ยได้พยายามที่จะเรียกเอาทองคำคืนจากทั้งอังกฤษสหรัฐอเมริกาที่เคยฝากไว้นะครับในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมาเนี่ยรวมทั้งเรียกทองคืนจากฝรั่งเศสไปด้วยแต่มีปัญหานะครับในการเรียกทองคำคืน จาก สหรัฐอเมริกานะครับ ทองคำคืนส่วนหนึ่งที่คืน ที่สหรัฐอเมริกานี่คืนเยอรมันไปแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าเป็นทองคำซึ่งไม่ใช่ทองคำดั้งเดิมนะครับแท่งเดิมที่เยอรมันเคยฝากปรากฏเหมือนกับว่าทองคำที่เยอรมันเคยฝากเอาไว้เนี่ยถูกขนไปถูกเอาไปขายหรือถูกเอาไปปล่อยเช่าต่อ หายลับไปกับตานะครับไม่สามารถจะเอาคืนได้ไอ้กลไกเรื่องทางด้านการเก็บทองแล้วก็คืนทองเนี่ยขณะนี้กำลังอยู่ในภาวะวุ่นวายอยู่นะครับล่าสุดมาเนี่ย ทางเนเธอร์แลนด์นะก็สามารถที่จะเรียกร้องคืนทองคำจากสหรัฐอเมริกาได้ 122.5 ตันเบลเยียมนะครับก็ขณะนี้กำลังมีการสำรวจอยู่นะครับรวมทั้งออสเตรียด้วยก็มีความพยายามนะครับในการเรียกร้องทองคำคืนอยู่ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าคดีต่างๆเหล่านี้ที่ทาง กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกาเนี่ยพยายามที่จะเรียกไต่สวนเรื่องการปั่นราคาทองราคาเงินหรือว่าแพลตินัมรวมทั้งพลาเดียมเนี่ยจะเกี่ยวข้องหรือเปล่ากับความพยายามของกลุ่มประเทศเหล่านี้นะครับที่จะเรียกทองคำคืนจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เป็นความลับนะฮะที่ทางการของกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วรวมทั้งธนาคารในเครือที่ผมเคยเอ่ยชื่อมาเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้งในการที่พยายามที่กำหนดให้ราคาทองคำเนี่ยต่ำกว่าความเป็นจริงมาเป็นระยะเวลาหลายสิบปีแล้วเรื่องนี้ต้องจับตาดูต่อไปนะครับสำหรับวันนี้รายการ Thanong Report เวลาหมดลงพอดีนะครับพบกับผมได้ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทาง NOW26 ครับ